อย่าเรียกแม่ เรียกแม่แหละแม่เปิดประตูให้ แม่ต้องทำยังไง ต้องทำยังไงเวลาไปเช็คอินเสร็จแล้วอะ เออ เข้ามาน้องต้องเรียกแม่นะ เออ เผื่อแม่ไม่อยู่ที่ตรงนี้อ่ะ แล้วแม่ไปเดินที่อื่นหนูต้องร้องเรียกแม่นะ เออ เก่งเก่ง ร้องอีกได้ไหม อ่ะ เรียก เรียกแม่อีกคำหนึ่ง อืม เออ เห็นไหม นะ ต่อไปถ้าน้องออกไปเช็คอินเสร็จแล้ว เสร็จแล้วน้องต้องเรียกแม่ เออ เก่งลูก เก่ง เออ เก่ง เก่ง เออ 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 นั่นแหละ เวลาออกไปข้างนอกแล้วแม่ไม่ แม่ไม่เห็นน่ะ น้องก็ต้องเรียกแม่แบบนี้นะ โอเคไหม เออ ถ้าร้องแบบนี้แม่ก็ได้ยินเห็นไหม แล้วแม่ก็จะมาเปิดประตูให้ เออ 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 เดี๋ยวแม่จะเปิดประตูให้น้องนะ เอาร้องร้องดังๆ ต้องฝึกร้องนะลูก ต้องฝึกร้อง เออ โอเค แบบนี้แหละ ต้องดังๆแบบนี้ ถ้าไม่ดังอะแม่ก็ไม่ได้ยินไง ฮะ โอเค ผ่าน อ่า แม่เปิดตูนะ แม่เปิดตู อ่า เข้ามา โอเค